ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็จะขอผ่านเรื่องการเศร้าโศกทุกข์ระทมของคนไทยสมัยนั้นไปสักจุดหนึ่งก่อน จะย้อนกล่าวถึงเรื่องของท่านผู้เฒ่าเล่าความ คนโบราณนั้นมักจะเคารพเทวดามาก ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็อ้างว่าเป็นเทวดา เมื่อพระเจ้าละวะจังกราชเสด็จมาจากด้านทางด้านของจีน ทางด้านอินเดีย ลงมาทางด้านที่เชียงที่แม่สาย ลงมาจากเขา กลุ่มคนพวกนี้แต่งตัวสวย สวยกว่าชาวพื้นเมืองมาก แต่ก็เลยบอกว่าสมัยนั้นพรหมเทวดาท่านหนึ่ง มาปรึกษากับเมียเห็นว่าคนไทยมีความลำบาก จะต้องช่วยให้มีความสุขแล้วก็ทอดบันไดเงินลงมาจากเขา นี่ความจริงเรื่องนั้นไม่ใช่ เป็นคนไทยที่มีความเจริญแล้วนั่นเอง มาตอนนี้ท่านก็เล่าให้พ่อฟัง คือพ่อรับฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบสองปี ถ้าบังเอิญมันจะตกจะหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยกับบรรดาลูกรัก แต่ว่าถือว่าเป็นธรรมะก็แล้วกันเพราะบอกแล้วนี่ว่า ประวัติศาสตร์พ่อจะมาใช้เป็นธรรมศาสตร์ เห็นแล้วได้ยังว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ความแน่นอนของชาวโลกไม่มี โลกนี้หาความสุขอะไรไม่ได้ ความเป็นพระราชาของพระเจ้าพังกราชก็ต้องพังลงมาที่เรียกกันว่าอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ต้องทนทุกข์ทรมานกลายเป็นคนที่ต้องเขาใช้เขาบังคับ แล้วก็อนัตตาในที่สุดมันก็ต้องสลายตัวไป เป็นนั้นว่าบุคคลหรือว่าพระราชาทั้งหลายพวกที่ผู้ผู้พ่อพูดมาตั้งแต่เทปต้น จนกระทั่งถึงในสมัยปัจจุบันนี้ ท่านทั้งหลายเหล่านี้กระดูกของท่านอยู่ที่ไหนพ่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ขอลูกรักทุกคนจงหมั่นขยันฝึกสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สร้างความดีมีศีลมีธรรมสร้างงานสาธารณประโยชน์ ถ้าเราจะอยู่เป็นคนแล้วก็อยู่อย่างคนดี สร้างตนให้มีความสุขด้วยศีลด้วยธรรม แล้วก็ช่วยงานสาธารณะให้บุคคลอื่นเขามีความสุข อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างกับพวกที่เรียกประชาธิปไตย คนพวกนั้นไม่ใช่นักประชาธิปไตยเป็นอัตตาธิปไตย หวังความเจริญรุ่งเรืองของตนฝ่ายเดียวดีไม่ดีก็เงินฝากต่างประเทศ อยากจะออกนอกเขตเมื่อประเทศไทยพ้นจากความเป็นอิสรภาพ แต่อย่าลืมว่าไทยเวลานี้มีถึงสี่สิบสี่ล้านคน ถ้าเขามีใจเป็นไทยไม่ใช่ทาส พ่อมั่นใจในการรักษาเอกราชของความเป็นไทย และประเทศไทยก็จะต้องรุ่งเรืองต่อไปตามนิมิตที่ปรากฏเมื่อวันที่วันที่สิบสาม มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บรรดาลูกรักไปรื่นเริงกันที่จันทึก พ่อดูตามภาพ แต่พ่อก็มั่นใจว่าภาพนั้นต้องเป็นภาพเพราะสติสตางค์พ่อไม่ได้ฟั่นเฟือน เป็นอันว่าตอนนี้ท่านผู้เฒ่าไม่ทราบว่าใครหรือจะเป็นพระเขาเล่าท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าพระเจ้ามังรายนี่สมัย เมื่อท่านสวรรคตแล้ว อย่าลืมว่าตอนนั้นพระเจ้ามังรายมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก แล้วก็ ท่านก็ท่านกับพ่อท่านนะเกิดทันพระอรหันต์ คำว่าเกิดทันพระอรหันต์ก็เพราะว่าพระสมัยนั้นพระพุทธพระมหากัสสป กับพระมหากัจจายนะ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายพระเจ้าอชุตราช บรรจุสองวาระด้วยกัน และสำหรับในสมัยของพระเจ้ามังรายมหาราช มังรายนั้นไม่ใช่เมืองราย แต่ความจริงท่านสร้างเมืองเชียงราย พระเจ้ามังรายนี่ก็ตอนมีพระอรหันต์ทรงพระนาทรงนามว่าวชิระ มาพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยรูปนำพระบรมสารีริกธาตุมาถวาย ท่านก็ทำการบูชาและมีความเคารพในพระรัตนตรัย เจริญทรงศีลเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ จนกระทั่งได้ฌานสมาบัติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นพรหมตามกำลังของฌาน นี่ว่ากันถึงว่าท่านผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟัง ใครจะบอกว่าโอฤทธิ์โอดเดชก็ตามใจ ถ้าลูกหลานของพ่อลูกของพ่อเวลานี้ได้มโนยิทธิ บวกกับ วิชาสามกันมากนับเป็นพันๆคน ถ้าพ่อเล่าไปให้ฟังนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องใช้กำลังใจของตนที่ฝึกไว้ แล้วก็เอาไปพิจารณาดู จะรู้ว่าพระเจ้ามังรายมหาราชเวลานั้น ไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่เก้า ด้วยกำลังของฌานสามอันดับละเอียด ความจริงท่านน่าจะเป็นฌานที่สี่ แต่ทำไมเป็นฌานที่สามช่างก็ช่างเถอะถ้าเป็นพรหมได้ก็แล้วกัน ท่านก็มานั่งมองดูความเป็นไทย ว่าไทยแต่กูลของท่านเวลานี้ไม่ใช่ไทยเสียแล้วกลายเป็นทาส ลูกหลานที่ท่านใช้อำนาจของท่านด้วยความดี สร้างความสุขกลับกลายมาเป็นความทุกข์อย่างหนักมีสภาพถูกกดขี่ เป็นอันว่าตอนนี้ที่พระอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมาก็ต้องแข็งกระด้างดังศิลาประหลาดใจ แต่ว่าท่านคงไม่ประหลาด ก็คิดตั้งใจว่าจะต้องลงมาช่วยไทย ฉะนั้นในสามปีปีที่สามของพระเจ้าพังคราช ต้องเสียอำนาจให้แก่ขอมหรือมอญ และมีความลำบากท่านจึงละอัตภาพจากความเป็นพรหม ลงมาเกิดในตระกูลของชาวบ้านคนหนึ่ง แต่ความจริงพ่อพูดผิดไปนะ ท่านลงมาก่อนที่คนไทยจะพังนะ นี่ตอนนี้พ่อพูดผิดไป ท่านผู้เฒ่าเตือน ว่าพูดผิดไปว่าเวลานั้นก่อนที่พระเจ้าพังคราชจะเสียอำนาจกับขอม เวลานี้เด็กคนนี้คือเด็กมังรายนี่ มีอายุได้สิบหกปี มาเกิดเป็นลูกชาวบ้านเห็นเขาถูกพิฆาตเข่นฆ่าฆ่าฟันกัน แล้วก็ต้องเสียอำนาจตอนนี้ก็บวชเณร เมื่อบวชเณรได้สามปีจำศีลภาวนาตามเดิม เห็นทุกข์เป็นทุกข์เวลาจะว่าเข้าไปไหว้ตามปกติก็เข้าไปไหว้ไปบูชา พระสถูป คือพระเจดีย์ที่เขาถวาย ที่พระเจ้า พระเจ้า อชุตราชกับพระเจ้ามังรายมหาราช ตอนนี้เณรก็คงจะระลึกชาติไม่ได้ ไปไหว้ไปบูชาตามปกติวันหนึ่งก็เดินไปบิณฑบาตในเขตของขอม ชาวขอมก็ใส่บาตรสองสามทัพพี ก็เดินเข้าไปในคุ้มคือในพระราชฐาน เวลานั้นพระราชฐานก็เป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมาก แต่ว่าถือว่ามีอำนาจมากเท่านั้นเอง คนดีราชาเจ้าของดำมันเห็นเข้า มันก็โมโหโทโสว่าไอ้ลูกไทยซึ่งเป็นทาส มันจะมาขอข้าวกินนี่ห้ามคนอื่นให้ทั้งหมด ปรากฏว่าตนเองก็ไม่ให้ แล้วก็แถมข้าวที่เจ้าบ้านให้ไว้แล้วมันก็กลับให้เทคืนหมด เพราะไอ้ลูกไทย ใจคดลูกทาสจะให้มันกินทำไม เณรเมื่อได้รับความกระทบกระเทือนแบบนั้นเข้าก็เสียกำลังใจ กลับเข้ามาตาม ตามโบราณคดีหรือว่าประวัติศาสตร์ของชาวเหนือ เขาบอกว่าเณรโกรธ กลับไปยืนในที่ลับแล้วก็ยืนบาทเทินหัว ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาถึงองค์ของถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้เกิดเป็นไทย จะกลับมาฆ่าขอมให้หมดตอนนี้ผิดไป ถ้ากำลังใจคิดว่าจะฆ่าขอมให้หมดเวลาตายสมาธินี่ก็เป็นมิจฉาสมาธิ ตายแล้วก็ต้องลงนรก ลงแบบสบายๆไม่ต้องผ่านสำนักของพญายม แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นเณรมาคิดว่าโอ๋หนอขอมนี่ใจร้าย ความเป็นอนัตตาของโลกนี่เกิดกันได้ได้ในในเขตทุกขณะ เราเป็นเณรไปขอตามแต่เขาจะให้ด้วยการดุษณีภาพ แต่ได้ว่าคนอื่นก็ให้แต่เจ้านายของผู้ใหญ่กับขับไล่เทข้าวของเราออกหมด ท่านจึงนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่าที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโลกนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ถ้าทรงกายอยู่มันก็เต็มไปด้วยทุกขังมีแต่ความทุกข์ จะหาความสุขอะไรก็ไม่ได้แน่นอน ในที่สุดองค์สมเด็จพระชินวรก็กล่าวว่าเป็นอนิจอนัตตาในที่สุดมันก็ตาย จึงได้ตั้งใจแผ่เมตตาไปในบรรดาคนไทยทั้งหลาย ว่าขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขปราศจากความเป็นทาส และปราศจากอำนาจของขอม ขอขอมผู้ทรยศจงหมดอำนาจ และหลังจากนั้นไปสามเณรน้อยก็ใช้พรหมวิหารสี่ เวลานี้เณรอายุได้สิบเก้าปี แล้วก็เจริญสมาธินึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ขอให้คนไทยทั้งหมดจงปรากฏว่ามีความสุข จงมีอิสรภาพปราศจากความเป็นทุกข์ และอาศัยที่จิตคิดพะวงถึงความเป็นคนไทย ต้องการให้ไทยมีความสุขเน้นเจริญสมาธิอยู่ในที่เดียว ไม่ได้บริโภคอาหารประมาณเจ็ดวันร่างกายทนไม่ไหว ลมปราณก็สิ้นไป อาศัยที่กำลังจิตใจห่วงคนไทยแต่ด้วยกำลังของฌาน สามเณรน้อยก็กลับไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่สิบสอง ตามกำลังของฌานสี่ที่ทรง พอขึ้นไปปรากฏไปอยู่ที่นั้นได้ไม่นาน ไปนั่งแล้วก็เอนกายนึกถึงว่านี่เรามาจากไหนที่ประสมบัติที่ได้มาเพราะอะไรเป็นเหตุ อาศัยธรรมะหรือความดีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงสอน ก็เป็นเหตุให้สมณเณรทราบมาว่าทราบว่าเรามาจากไทย ที่เราตายก็เพราะอาศัยการเจริญสมาธิมีพรหมวิหารสี่เป็นที่ตั้งตั้งใจให้ไทยมีความสุข พรหม สมณเณรก็นั่งพิจารณาและจิตใจแผ่เมตตาให้กับชาวไทย ให้พ้นจากอันตรายจากความเป็นทาส ในชั่วขณะเดียวก็มีพรหมเก่าเพื่อนกันคือท้าวพกาพรหม เข้ามาเตือนว่าท่านมหาพรหม ท่านจะมานั่งชมความดีความบริบูรณ์พูนสุขของท่านอยู่นี้เป็นการไม่สมควร ท่านจะมานั่งนึกให้คนไทยมีความสุขเองและมีความสุขไม่ได้ ในฐานะที่ท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นต้นตระกูลคือว่าต้นตระกูลของคนไทยพวกนี้ คำว่าต้นน่ะเป็นต้นตอนหลัง ท่านย้อนหลังไม่ว่าท่านเป็นลูกชายพระเจ้าอโชตราช เมื่อพระราชบิดาที่วงคตแล้วท่านเป็นกษัตริย์ ขยายอาณาจักรไทยกว้างขวางออกไปโดยธรรม มาคราวนี้คนไทยที่เป็นลูกหลานของท่านแต่ความจริงพระกาพรหมนี่ก็ไปจากไทยเหมือนกัน กำลังมีความลำบากท่านจะมานั่งความสุขนั่งเสวยความสุขที่วิมานนี้ไม่เป็นการสมควร ควรที่จะลงไปเกิดเป็นลูกของพระเจ้าพังคราช แล้วพระท้าวกาพรหมก็ประกาศถามหาพรหมที่เป็นบริวาร ว่าใครบ้างที่เคยเป็นคนไทยต้องการให้ไทยมีความสุข ก็มีพรหมอยู่ สองร้อยห้าสิบท่าน พร้อมที่จะลงมาเกิด และก็มีพรหมอีกสามท่าน พร้อมที่จะลงมาเป็นช้าง เป็นพาหนะที่เป็นพรหมทรงอภิญญา ที่สามารถจะขับไล่ข้าศึกได้โดยง่าย เมื่อพรหมมาประชุมพร้อมกันแล้วท่านท้าวกาพรหมจึงบอกให้พรหมสมณเณร ว่าจงลงไปเกิด เป็นลูกของพระเจ้า ของพระเจ้าพังคราชเป็นลูกชายคนที่สอง แล้วพรหมอีกยี่สิบให้อีกสองร้อยห้าสิบคนก็ให้ไปแต่เกิดไปเกิดในตระกูลของคนไทยเป็นสหชาติ เป็นอันว่าใช้เวลาเพียงปีเดียว ปีเดียวของเมืองมนุษย์ถ้าพรหมก็คงจะเป็นสักสักครึ่งชั่วโมง ท่านพรหมสมณเณรก็จุติลงสู่ครรภ์มารดา เวลานั้นพระเจ้าพังคราชมีลูกชายแล้วหนึ่งคนชื่อทุกพิขะ ให้ชื่อแบบนี้เพราะว่าลูกคนนี้เกิดในเวลาที่มีความทุกข์ยาก เวลาเข้าสู่ครรภ์มารดาพระมารดาก็เกิดในเรื่องแพ้ท้องของคนก็มีความอยาก ความอยากอันดับแรกก็คือต้องการเครื่องของกษัตริย์เครื่องทรงของกษัตริย์ อยากจะมองเห็นเครื่องทรงของกษัตริย์ถ้าไม่มีก็จิตใจไม่สบายไม่กินข้าวไม่กินปลา ท่านพระราชสวามีคือพระเจ้าพังคราชก็จัดหามาให้เพราะเวลานั้นยังมีอยู่ พระนางก็ชื่นชมยินดีในเครื่องของกษัตริย์ แล้วก็ทรงเครื่องของกษัตริย์ในที่ลับๆคืออยู่ในห้องมีความสุข แล้วต่อมาความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกคิดว่าการเป็นกษัตริย์ถ้าไม่มีอำนาจ ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์จะมีอะไรเป็นเครื่องป้องกันประเทศ นึกถึงเหตุในตอนต้นก็ต้องกราบทูลพระราชสวามีทรงทราบว่าต้องการสรรพาวุธ พระราชสวามีก็ตามใจ และต่อไปก็เกิดความต้องการอีกว่าต้องการอยากจะกินเลือดขอม เป็นอันว่าพระราชสวามีก็หามาให้มันก็ไม่ยากขอมมันหลงหลงเข้าไปก็ให้พวกฟันสักปั๊บเดียวเลือดมันก็ไหลตายไปเลย เมื่อได้กินเลือดขอมก็มีความสุขใจ พระเจ้าพังคราชแปลกใจว่าลูกชายคนนี้นี่ ไม่ใช่ลูกชายนะลูกคนนี้เกิดมามีนิมิตแปลกแม่แพ้ท้องอยากได้ของแปลกๆจึงได้นำโหรมาให้ทำนาย พญาโหราทั้งหลายก็ทราบว่าเด็กคนนี้มาจากพรหม แล้วก็มาพร้อมกันกับเด็กอีกสองร้อยห้าสิบคน จะมาทำไทยให้เป็นไทยกู้สภาพแผ่อำนาจไทยให้กว้างขวางออกไป ฉะนั้นพระเจ้าพังคราชจะให้การประคบประหงมเด็กเป็นอันดี เมื่อคลอดออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นเด็กที่มีผิวพรรณลักษณะสวยงามมากหาที่ติมิได้ คำว่าหาที่ติมิได้นี่เป็นที่ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกแต่ความจริงร่างกายของคนมันมีที่ติทุกแห่ง เพราะมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกนี่ว่ากันแต่ตามแบบทางโลก ว่าไม่มีที่ติ เมื่อเขาไม่ติก็เลยไม่ต้องติกัน แต่ความจริงมันก็ช่างเถอะว่ากันตามโลกนี่นะ ผิวพรรณผุดผ่องงดงามมากเวลาคลอดก็คลอดสบาย แม่ก็สบายลูกก็สบายสร้างความชื่นใจแก่บรรดาประชาชนนั้นหลายตามนิมิต บรรดาชาวบ้านชาวเมืองนั้นหลายทราบว่าลูกของพระเจ้าพังคราชออก ต่างคนก็ต่างถือของขวัญของเครื่องกำนัลต่างๆเอาทองคำมาสะสมกันเข้าไว้ให้เป็นของกำนัลเท่าที่มีอยู่เพราะความดีใจ มีเท่าไรกองเท่านั้น เป็นอันว่าเวลานั้นอาศัยที่พรหมเด็กชายพรหม เกิดขึ้นมาในคราวนั้นพระเจ้าพังคราชได้ของกำนัลจากทองคำถึงพันชั่ง นี่ท่านผู้ใหญ่เล่าความมาตามนี้นะเพราะว่าทองเขาร่อนกันได้ แล้วก็ต่อมาท่านก็สืบสวนทวนพยานทวนถาม ว่ามีเด็กเกิดใกล้ๆกับลูกชายของท่านมีไว้มีไหมไม่เกินสามวันอ่อนแก่กันไม่เกินสามวัน ชาวบ้านก็บอกว่ามีรวมเด็กได้สองร้อยห้าสิบคน พระเจ้าพังคราชก็ให้การประคบประหงมถือว่าเป็นสหชาติของลูกชาย เวลานั้นก็ไม่มีเวียงไม่มีวังมีบ้านอยู่แบบธรรมดาธรรมดา ก็ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆให้การรักษาให้การรักษาพยาบาลให้การเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ลูกชายคนนี้ก็มีนามว่าพรหมกุมาร พรหมกุมารนี่มีความฉลาดเป็นพิเศษพร้อมด้วยเด็กอีกสองร้อยห้าสิบคน พอวิ่งเล่นได้แข็งก็เล่นแปลกๆคือเล่นการรบใช้วิธีการรบบ้างใช้วิธีการเกษตรบ้าง ทำลำน้ำเล็กๆสร้างแบบขึ้นมาแบบเด็กๆใช้ยุทธวิธี การรบด้วยม้าการรบด้วยช้างการรบด้วยเท้าการวางแผนการรบ พ่อและบุคคลทั้งหลายอำมาตย์ข้าราชบริพารมองเห็นแล้วก็ชื่นใจ แต่เห็นเด็กทำไม่ถูกไม่ต้องผิดแบบไปบ้างก็เข้าไปแนะนำตักเตือน ว่าทำอย่างนั้นจึงจะดีทำอย่างนี้จึงจะดีเป็นว่าผู้ใหญ่ก็เลยเล่นกับเด็ก เป็นอันว่าเด็กๆก็ทำตามก็ดัดแปลงแก้ไขเป็นที่ชอบใจของผู้ใหญ่ พอเด็กชายพรหมอายุได้สิบสองปี เวลานั้นพระเจ้าพังคราชท่านเสด็จไปไหน ท่านก็อุ้มลูกชายและก็เด็กสมัยนั้นวักมักจะชอบเอาไว้จุกเอาไว้แกะเอาไว้เปียกัน เด็กเอาไว้จุกปักปิ่นทอง ทรัพย์สินเงินทองที่หาก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กชายพรหมเกิดขึ้นมา บรรดาคนไทยทั้งหมดก็รู้สึกว่ามีความสุข ว่าทรัพยากรต่างๆหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่สร้างมันก็ได้ดีเป็นพิเศษ ทำให้ลืมตาอ้าปากกันได้คนไทยสมัยนั้นเป็นคนถือโชคถือลาง ก็คิดว่าที่มีมันได้ความอุดมสมบูรณ์ปรากฏได้ก็เพราะอาศัยบุญญาธิการของเด็กโลกของพระเจ้าพังคราช เมื่อได้ของมาก็พากันมาให้รางวัลทุกปีทรัพยากรทั้งหมดก็มากมีขึ้นตามลำดับ ต่อมาเมื่ออายุสิบสี่ปี ในตอนอายุสิบสองปีนั้นไปกับพ่อ เห็นการเกษตรไม่ดีก็ให้พ่อแนะนำบรรดาประชาชน ว่าทำอย่างนั้นอาจจะดีทำอย่างนี้อาจจะดีพ่อพิจารณาแล้ว บรรดาผู้ใหญ่พิจารณาแล้วเห็นด้วยว่าดีก็จะได้ช่วยกันแนะนำชาวบ้าน การเกษตรการทำมาหากินก็รู้สึกว่าดีมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ การส่งสวยวังของก็เป็นไปตามปกติ พออายุได้สิบสี่ปีเด็กชายพรหม เด็กชายพรหมหรือว่าเด็กชายมังรายเดิม ก็แนะนำขอพระราชให้พระราชบิดา สร้างสรรพาวุธ จะเอายังไงพ่อก็ตามใจทั้งหมดเพราะว่าเชื่อโหร เป็นว่าพ่อก็เกณฑ์คนที่เป็นช่างเหล็กมาตีเหล็กกัน ปีหนึ่งเกณฑ์มาตีเหล็กกันสามเดือน เรียกว่าให้ใช้เวลาว่างจากการเกษตรสามเดือนมาช่วยกันทำอาวุธทุกอย่าง เมื่อสะสมดีแล้วการฝึกปรือตอนนี้เริ่มฝึกทหารผู้ใหญ่ เตรียมการรบกันทุกคน ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย มีการยุทธวิธีกันในที่ลับซ้อมรบกันอยู่เสมอๆเพื่อจะกู้ชาติ คำว่ากู้ชาติเกิดขึ้นไทยทั้งชาติยิ้มไปตามๆกัน ว่าเราลำบากยากแค้นดินแดนที่เรามีความสุขเจ้าของดำมันมาครอบครอง เราต้องมาอยู่ในเขตของความทุกข์ เมื่อกำลังพร้อมแล้วฝึกปรือปรือกันมาสองปีพออายุสิบหกปี เด็กชายพรหมก็สั่งให้คนชาวบ้านทั้งหมด ทำเหมืองฝายจากแม่น้ำโขงแม่น้ำมาสาย เข้ามาเป็นทางน้ำไหลให้พ่อสั่งให้บรรดาประชาชนขุดสระใหญ่ๆสิบเจ็ดสระ แล้วก็ตามหมู่บ้านทั้งหมดให้มีสระทุกบ้าน เพื่อขังน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งทั้งการเกษตรและว่าการกิน เพื่อว่าเราถูกล้อมเขากลั่นแกล้งเราจะมีน้ำแต่ขาดน้ำสักอย่างเดียวมันก็ตาย เมื่อเด็กชายพรหมบอกอะไรพระราชาตรัสออกไปชาวบ้านพร้อมทำทุกอย่าง เพราะว่าเขามีความเคารพว่าเด็กชายพรหมคนนี้จะต้องกลับมากู้ชาติกันแน่ เมื่อถึงอายุสิบหกปีเห็นว่าพร้อมสรรพ อาหารการบริโภคก็พร้อมความเป็นอยู่เป็นสุขไม่ขาดแคลน สรรพาวุธก็พร้อมกำลังรบฝึกปรือกันดีแล้ว ลูกแก้วเด็กชายพรหมจึงกราบทูลพระราชบิดา ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระเจ้าพ่อได้โปรดจงอย่าส่งสวยให้แก่ขอม และก็ส่งคนของตนที่มีความฉลาดในการฝึกปรือในการรบ ยุทธวิธีทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายผลมันญาติดีมีความฉลาดมีความอ่อนน้อมเข้าไปอยู่ในเขตของขอมสังเกตการไว้ ว่าการไม่ส่งสวยคราวนี้ขอมจะทำยังไง อรบรรดาลูกรักทั้งหลายมองดูเทปหน้านี้ก็หมดเสียแล้วนะลูกนะ รับฟังกันหน้าต่อไปจะได้ทราบเป็นประวัติเดิม ว่าคนที่ขยันเกิดนั้นเขาเกิดกันแบบไหนกันบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผล ขอลูกทุกคนจงเป็นผู้ชนะในเหตุทุกๆประการสวัสดี